สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
หล่อนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าจัดทรงลงแม็กมาหล่อแบบพร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะทุกท่าน วิ่งกันได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลเดินทางกันไปได้นะคะ กับรถกระบะมิตซูบิชิ ไทรทัน 4 ประตู เกียร์ออโต้ ปี 2012 ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะทุกท่าน หน้าหลังเดิมๆ สีสันดูสวย ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย เล่มพร้อมโอนค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ท่านใดถูกใจคันนี้นะคะ ราคา 168,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดสามารถเจรจาต่อรองกันได้นิดหน่อย สนใจดูรถได้ในอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม มีเบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรคุยสอบถามได้ นัดดูรถทดลองขับติดต่อกันโดยตรงเท่านั้นค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ